สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องหนุ่มนาโซ่คนเก่าคนเดิม วันนี้หนุ่มนาโซ่ได้ผลไม้ที่หนุ่มนาโซ่มักขนาดเลย FC จากลาดพร้าวร้อยหนึ่งส่งมาให้ โอ้ ลูกใหญ่ๆโตๆ เปิดพี่น้อง แม่ค้าเพิ่นแกะมาให้เรียบร้อยมาแล้ว ปาดมาให้เรียบร้อยแล้วหนุ่มนาโซ่ก็สิมาแกะ มาครับมาแกะ โอ้หนามทุเรียนคือใหญ่แท้วะจาก FC FC ลาดพร้าวร้อยหนึ่งโอ้เพิ่นให้แม่ค้าปาดมาให้เรียบร้อยครับพี่น้อง แต่พูใหญ่มากเลย น่ากิน แกะมาได้จากพลูเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าพลูครับ เดี๋ยวมาแกะดูก่อนแลกใหญ่ๆหวานๆโอ้ เป็นตาแซ่บอีหลีวะ ขอบคุณเด้อครับ ขอบคุณ FC ลาดพร้าวร้อยหนึ่ง เจ เตือนใจกะทิสด ที่ส่งความหอมหวานมัน อืมแม่พี่น้อง โอ้น่ากินมากเลยครับ นี่แหละครับ โอ้เป็นตาแซ่บแบบพี่น้องเนื้อเนื้อน่าจะกรอบนอกนุ่มใน ข้างนอกแข็งๆนิดนึง ข้างในก็จะนุ่มๆ โอ้ ของโปรดหนุ่มนาโซ่เลยนี่ เบิ่ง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 พลูต่อไปพี่น้อง เพิ่นแกะมาให้แล้วละวะ โอ้ หลุดออกมาเลย ใหญ่ๆดูพลูต่อไปพลูที่สามนี่คือซีดแท้นี่ว้าพลูนี่คือแมงแท้นี่ทุเรียนเน่าป่ะ โอ้โห พูสุดท้าย ลูก อื้อหือ พูใหญ่ๆ ป๊าดพี่น้อง มาเด้อครับ มากินนำกัน เอฟ ซี แฟนคลับทั้ง ต่างประเทศแล้วก็อยู่ในประเทศสปป.ลาว แล้วก็ เอฟ ซี จาก สหรัฐอเมริกา จากฟินแลนด์ จาก เยอรมัน เอฟ ซี ทั่วโลกครับ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้หนุ่มนาโซ่นะครับ วันนี้ก็ได้ ทุเรียน จาก เอฟ ซี ลาดพร้าวร้อยหนึ่ง เนี่ยครับ น่ากินบ่พี่น้อง มามามาครับ แซ่บๆกัน โอ้ หอมหวาน โอ้ย อีตนคนอยู่เมืองนอกเลยเนาะ
มีขายอยู่ไส
อ่าครับ รอ เดี๋ยวเขาก็ส่งไปต่างประเทศครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ที่ ส่งทุเรียนมาให้นะครับ เอฟ ซี จากลาดพร้าวร้อยหนึ่ง เจ๊เตือนใจกะทิสด แล้วก็ลาเต้ซีบิงแซบ หนุ่มนาโซ่ก็ ขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องหนุ่มนาโซ่ด้วยนะครับ แล้วก็หนุ่มนาโซ่ก็จะแวะเวียนไปดูทุกช่องครับ ที่เข้ามาติดตามหนุ่มนาโซ่ วันนี้ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับ พรุ่งนี้เดี๋ยวหนุ่มนาโซ่ก็จะทำคลิปใหม่ๆมาให้ดูกัน ขอบคุณครับ จาก ใจหนุ่มนาโซ่ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกแรงใจที่ ส่งมาให้หนุ่มนาโซ่ ที่มาติดตามหนุ่มนาโซ่ ตอนนี้หนุ่มนาโซ่ก็ขึ้นประมาณร้อย ร้อยยี่สิบคนแล้วครับ ร้อยยี่สิบซับคนติดตาม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ สวัสดีครับ